BTS พระโขนง วันนี้จะพาเดินขึ้นบน BTS พระโขนง <laughs> ไม่ได้ขึ้น เดินขึ้นนะครับขึ้นลิฟต์นะครับ สุขุมวิท 46ความทันสมัยมันอยู่ตรงสถานี BTS พระโขนงนะครับย่านนี้ครับทุกคน นี่คือการขึ้นลิฟต์ <laughs> มารีวิวการขึ้นลิฟต์ บน BTS รถไฟฟ้าครับ ถ้าใครเดินขาไม่ดีครับเดินขึ้นนะ บันไดแล้วมันเมื่อยก็ขึ้นลิฟต์ตรงนี้ครับช่วยย่น น่าเข้าไปเลย แล้วก็กดตัวนี้แล้วก็กดปิดนะครับ นี่ครับ ภายในลิฟต์ คนเดียวเปลี่ยวเปล่า
ชั้นสอง Second floor.
Yes, second floor.
ประตูกำลังเปิด Door opening. ลิฟต์กำลัง
นี่แน่
ลง
เป็นไงครับทุกคน บรรยากาศด้านบนครับ เนี่ยตึกพระราม 4ก่อสร้าง เอี่ยมอ่องอรไทยครับ ชมวิวด้านบนรถไฟฟ้า ทุกคนเอ้ย ผมเดินระยะไกลนะจากเดินมาบ้านมันก็ <laughs> เกือบ2 กิโลแล้ว <laughs> วันนี้ ก็ต้องขึ้นมาลิฟต์นะครับ ลิฟต์มีไว้สำหรับคนแก่คนพิการนะ ผมก็ถือว่าแก่เหมือนกันนะครับ50แล้ว <laughs> ขออนุญาตขึ้นลิฟต์ เนี่ย สายๆอย่างนี้ก็โล่งๆครับถนน สุขุมวิท 44/1 บน BTS เงียบครับ สายๆอย่างนี้เงียบนะ คนจะเยอะก็สถานี ศูนย์กลางนะครับช่วงนี้เงียบฮะ นี่ก็เส้นทาง แผนที่เส้นทางรถไฟฟ้า BTS นะครับ Sky Train Road Map สายไหนสายไหนบ้างไม่รู้แต่ที่รู้หลักๆก็คือเนี่ยคูคต สายสีเขียวนะครับขึ้นบ่อยที่สุดในโลกก็มาก่อนนะครับมาก่อนการ20 ปีแล้ว ที่ขึ้นอันดับ2ก็ MRT สายสีน้ำเงินเนาะ <laughs> นอกนั้นขึ้น ยังไม่ครบสายนะครับ BTS MRT บน BTS พระโขนงนะครับ หันมาทางนี้คนเดินเยอะ <laughs> อันนี้เฉพาะผู้ได้รับอนุญาต เจ้าหน้าที่ของเขา ทางเข้าไปซื้อตั๋วนะครับ ทางเข้าไปซื้อตั๋ว กดแล้วก็ซื้อกับเจ้าหน้าที่แล้วก็ได้แล้วก็ ประตูเข้าไปนะครับสแกนบัตรเสียบบัตร โล่งๆอย่างนี้ก็ดีนะรถโน่นเอกมัยมองเห็นเลยนู่นตึกเกตเวย์นะตอนนี้เอกมัย <laughs> ไกลๆ จากนี้ไปก็เจริญนะความเจริญความ สะอาดมันดีกว่า แถวสะพานเยอะเขาไม่ได้เอาสายไฟลงดินก็ยังมีตึกเก่าๆนะตลาดพระโขนง ยังมีตึกเก่าๆงั้นมันเลยยังไม่สะอาดตาเท่าไหร่ครับ แต่ย่านนี้มันเป็นตึกใหม่หมดแล้วไปยังถึงปรีดีเนี่ยก็ตึกใหม่ๆสะอาดสะอ้านนะครับ ลิฟต์ลงก็จะอยู่ฝั่งโน้นนะครับทางนี้ก็ขึ้นลิฟต์ได้แต่ต้องลงก็เดินเอาครับ เดินเอาก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ถ้าคนที่ขาไม่ดีคนสูงอายุก็ ตึงๆขาหน่อยเหมือนกันแหละ บันได40ขั้น ทางไปเอกมัยครับ บันได50ขั้น <laughs> ก็เอา ครับช่องมอร์แกนแดนลำดวนคือช่องเดินเที่ยวครับ <laughs> เดินเที่ยวกิน สโลแกนครับ ไปไหนมีแต่เดินครับขึ้นรถเมล์รถไฟฟ้า รถสาธารณะครับ รถส่วนตัวคงน่าจะไม่มี <laughs> เดินตรงไหนก็รีวิวตรงนั้นนะครับไม่มีการท่องเที่ยวแบบไกลๆ อะไรมากมายนะครับ ถ้ามีโอกาสก็จะได้รีวิวไกลๆนะครับ เนี่ยมา รีวิวองค์พระพิฆเนศนะครับให้ทุกคนได้ชมครับองค์พระพิฆเนศทางเข้าสักการะ คนนอกก็เข้าได้ครับกราบไหว้สาธุครับสาธุสาธุ ใคร นับถือท่านก็มาขอพรได้ครับเขาไม่ได้ห้ามให้คนนอกเข้านะก็เปิดทางให้เข้าได้ครับ คนที่พักอาศัยอยู่ในคอนโดนี้ก็ไหว้ได้ครับ ข้างหลังองค์พระพิฆเนศก็จะมีแม็กแวลูครับ ซุปเปอร์มาร์เก็ต ก็อยู่ใต้ทาง อยู่ใต้ ทาง BTS พระโขนงนะครับ เป็นของญี่ปุ่นนะครับซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเป็นร้านที่ใหญ่ใช้ได้ครับเหมือนเซเว่นนะ ของกินเยอะแยะเลยนะครับ ผลไม้จัดแต่งนะ สวยๆทั้งนั้นหยิบได้เลยใครชอบแบบไหน ทุกคนคือมันน่ากินมากนะครับ55 บาท โอ้มีแต่เนื้อเนื้อเน้นๆนะครับดีๆทั้งนั้นนะครับ อิ่มแล้วเนี่ย39 บาทก็มี อิ่มเลยนะครับ อาหารแบบเร่งด่วนนะ ซื้อกินได้เลย หรือบางอย่างก็ให้เวฟด้วยไหมคงไม่หรอกมั้ง ไก่ทอด35 บาท ถั่วเขียวต้มน้ำตาลก็มีนะครับทุกคน ขนมปัง ขนมปังกำลังอยากเลย เนี่ย ขนมปังครับ สินค้าจัดเป็นระเบียบสวยงามสะอาด ราคาเท่าไหร่เอ่ย200 กรัม ผลผลิต ราคาหนักอยู่ได้นะ ราคาค่อนข้างหนักใช้ได้ครับ ซื้อชา อันนี้ก็รีวิวยานพระโขนงให้ทุกคนมา ชมแล้วก็มาฉวยโอกาส ช้อปปิ้งตรงนี้ครับ ซื้อแค่ชาแค่นั้นนะครับชาชง ชา เหมือนกันนะครับเหมือนกับ เซเว่นเลยครับ ครับหลังจากช้อปปิ้งแล้วก็ เนี่ยรถกระป๋อยังมีนะครับโซบารุ ทุกคน หลังจากช้อปปิ้งแล้วก็ เดินรีวิวตรงนี้อีกเล็กๆน้อยๆมาฝากทุกคนนะ ย่านเดิมๆเพิ่มเติมคือวันนี้หวยยังไม่ออกครับที่16ตรงจอดจักรยานมีนะครับ ใต้ BTS ใครปั่นมาก็มาจอดไว้ นั่งรถไฟไปต่อได้ วันนี้รถมันจะหายากหน่อยนะฮะ อ๋อไม่ใช่รถเลข มันจะหายากหน่อยเพราะวันนะคนก็กวาดไปหมดแล้วเลขดังๆ ฝั่งซอย69นะ ตรงข้ามกันกับ เนี่ยนะ ก็มีร้านอาหารร้านซุปเปอร์มาร์เก็ต ร้านอาหารข้างในมีเยอะนะครับ ร้านกวางร้านไก่ ผมถ่ายเอาตึกครับเพราะคนเดินเยอะ ไม่อยากติดเขาเยอะเกินไปทุกคน กานะ วัวอะไรอ่านไม่ออก กานะโพ ควันขโมงโฉงเฉงนะครับ รถเมล์ รุ่นโบราณนะครับควันขโมงโฉงเฉง